เออมันเป็นหามในตะเครือตายนั่นเลย
มันจะมีที่ออกงอใหม่
ยายรวยมันไปหาหน่อไม้พี่น้อง นี่
อ๋อกอเดียว
แต่ว่าไปเอาหน่อไม้ในเพื่อนยายรุ่นน่ะมัน มันกำลังออกหน่อ
คือ เดียวนั่นแหละ
อันนี้จะเป็นหน่อไม้บ่งลายๆนี่
เขาเดี๋ยวจะไปไป ยาวชื่อ
หน่อไม้บ่ง
มันก็ได้ เป็นแม่เป็นแม่
เฮือน
บ่ชุ่มคืออยู่กดหนอง
มักบวบยาวแล้วนะหลายหลายแต่ว่าเราเอาไว้เฮ็ดแนวหมักอันนั้นนะหมักน้อยนี่ก็บักหลายๆครับ
ของไผ่นะ
ของยายรุ่น แต่ว่าบ่เอามาหลายเอามาพอแกง มักบวบยาวบ่แซ่บเท่าหมกหมักบวบน้อยเนาะ
มาบอกหน่อยมันหอม
น่ะขนาดดมเบิ่งหมากดิบมันน่ะ
ที่หอม
อันนี้มันยังหอม อันนี้มันเป็นพันธุ์ที่เขาอัน
ของไผ่นี่
อันนี้ขึ้นมา
เขาขายตลาดบวบ
มันบ่ค่อยงะอ่าบ่ค่อยหอมบ่แซ่บคือบักบวบน้อย
นี่ไงของเจ้าบอก
แกงน้อยๆนะพอดีแซ่บ
โต้ยมา เงินจะค่ะ
หอนดิ
โอ้ยเมื่อวานนี่ฮ้อนอยู่ทางนี้นะ
โอ้ยหอนกูมึงกูมึงจะสิขาจะสิขาจะไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ
แต่ว่าทั้งซีโน่ฝนตกแห้งในยามมื้อแลงนะ
ไปหาเฮ็ดหักบ่หอดมองป่าอันมอง <laughs> กับอีลอยกับอันเอียนแต๋ว
เขาว่าเขาเก็บเห็ดปูอักหัด เก็บทำไปทันออกลายบางทรงเก็บหมองมายอมมายอม
มันหักมันบ่หอดมองหน้าจ้ะมันมันหอดคนมากันวนเป็นยังไงเหี้ยแล้วกันมา
เป็นอะไรสบายนะ
เราสบายดี
เราไป
แต่บ้านเขาเจ้าในห้องแห้งแล้ง
เรา
ไม่ได้มีฝนแล้วน้ำไม้น้ำแมงน่ะบ่ต้องไปถามเราอ่ะ
ที่บอกกันเยอะ
ดอกกระเจียวว่ายามมันออกมันก็ออกให้เนาะมันสิเกี่ยวกับยังฝน
สบายดี
มันสุ่ม
เราอยากปล่อยน้ำเจ้าเลย
สบายดีน้อง
สบายดี
น้อง
ว่า
ว่าจะโคนั่งโคกัน
สบายดี บ้านแล้วนะแห้งแล้งให้มีแต่ดอกกระเจียวน้ำไม้นะบ่มีกินแล้วอะ
สบายดีป้าลูก
มันแห้งบ่ได้ตกคือทางเฮา
ไม่ใหญ่ว่าเราไปแล้วเราไปแล้ว
ข้างว่าอ่อนใกล้กันนะก็บ่ได้ฮอดบ่มือนะ
อิหยัง
อืม
เดี๋ยวมือเพิ่นไป
เขาไปดงผู้นะแห้งสองมือแห้งก็แห้งจนว่าได้พักกันนอนอยู่ตามดงนะก็หัวโพน
มันบ่ได้มีฝนทางบ้านเรา
มันเป็น
เว้าพื้นอันบ้านน้องสาวคุณแม่
ก็บ่ได้ไก่กันได้
แหละ เอาเมื่อวานทางเซโนน่ะตกแห้ง
โรงงาน
บัดแถวบ้านอันนั้นบ่มีฝน
บ้านคืมแห้งบ้านเฮาผัดบ่มีแล้วนี่นะ
แว่ในโรงงานน้ำตาลนั้นแว่เขา
อายุเอามือก่อนเนาะมือก่อนมือเข้ามาเออเขียนหน่วยม่วงน้ำน่ะล้นให้ลงคัน
มันออกมาการวิทยาการบ่มีคน
มีสาบ้านเฮาเออ
บัดฮอดอากาศเพราะอากาศเขามาละโมงเขาบ่มีฝน
มันตกเป็นโง่
เออมันตกประจอยู่ทางนั้นพันรถให้รถคันเนาะนับนี่ไล่หลวดๆทนทางมันจึงบ่เห็นทาง
บัดบัดทางเฮาบ่ค่อยมีฝนเนาะ
ลูกคนมาและบ่มีมา
อีปีกนั่นมันก็มาหว่างสองอาทิตย์
ต้มน้ำไว้ไหมบ่
จะอยู่กับอีปีกอีปีกแล้วสิพามาเฮ็ดนา มันทางก็ออกอันนั่นมันมาเขากักอาทิตย์หนึ่ง
อ้วนเอเล่เอเล่
อ้วนเตี้ยซะซ้ำคืออีวันนี่
ลูกมันก็ใหญ่
คืออีวันเตี้ยใช่อีวัน
ลูกมันก็ใหญ่มันเลี้ยงเลี้ยตายนี่ลูกมันออก
มีแต่ดอกกระเจียวแล้วบ้านเขานะดอกกระเจียวออนไลน์นะ
แม่ยังเบ้ามาบ่ได้มายังอีนึงมันไปเฮ็ดดอก
ว่าพื้นน้องสาวคุณยาย
เงื่อนเพิ่นขึ้นแล้ว
เนาะ
คือ
เขาก็ขึ้นแล้วว่าเขาจะนอนอยู่เขาอยู่หั่น
เออแล้วที่มันนั่น
แล้วว่าอยากมาอยู่หั่นบ่มีไฟฟ้ามาอีกอย่างหนึงก็บ่มีโลดเขาเจ้าบ่ไปหาเรา
บ่ได้โอกาสมา
เนี่ย
เนาะพูดแหละว่ามือว่างๆหรือว่ามีโอกาสได้ไป
ทำยังไงไป
พาคุณยายไป
เราอ่ะจะไปปลาเรา
แต่จริงจากสวนน้ำไปเมื่อไหร่ก็บ่ได้ไกลกันเฮาไปนะ
แม่นบ่
เออมันเอาสวนน้ำนะมันมันสิมาฮอดเซโนแล้ว
อันนั้น
ถ้าออกจากสวนน้ำมันก็เข้าเซโนจากเซโนมามันก็บ่ได้ไกลก็ฮอด
ซิโนแล้วก็หน้าซ้ายแล้วก็ฮอดบ้านเราบ่ได้ไกลเลย
บ่ได้ไกล
บ่ได้จัก
ได้ดง
ใกล้
ฮอดเซโนบ่บ่ฮอดลาวบ่ไปเล่นฮอด
อันเฮามามื้อนั้นมันสิฮอดเซโนแล้วมันออกจากสวรรค์
คือกับบ้านเฮาบ้านเฮาบ้านนาดูไปจากที่นะเพราะว่ามันต่อนั่นนี่แล้ว
เมย
มันบ่ได้ไกลเคยไป
บ่คันเฮาบ่ได้เข้าทางสวรรค์
แต่ว่าคอยไปที่นั่นเขาก็ตะกี้นะห้องบ่ฮู้จักเนาะตะกี้นะบ่ฮู้ไปอยู่หั่นบ่ได้แว่พอฮู้แล้วก็พอผ่านไปแล้วก็แว่
ลูกเพิ่นมาท่านออกไปโคกบ่
โอ้ยบ่จักแล้วบ่ได้น้อยเนาะ
เออ
แกงก็เต็มหม้อไปเลยเนี่ย พวกหน่อมันนี่เวลาเขาอันจักเขาซับแล้วมันสิได้หลาย
มันมา
สองสามหน่อก็ได้หลาย
มันกะ
เพราะมันตันช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องจ๋าฝนกระตก
นี่เป็นไม้
หน่อไม้ออกหลายอุ้ยหน่อไม้เพชรบ้านนะเขาไปหาหลายหลายอุ้ยหน่อไม้เพชรบ้านมันแซ่บพี่น้องมันมันขมต้มน้ำจืด
บ่แซ่บ
อันนี้จะเป็นหน่อไม้บงแซ่บหน่อไม้บงหน่อไม้ไฟป่าเนาะแกงสมกบวบหน่อยเอาผักกระเยงหน่อยเขามันเกิดบ่แม่นบ่
เด้จะรวยเก็บมา
ไม่ใช่
ยังบ่หลายเท่านาทำไมบอกลาหลายหลาย
ที่เขาพามันมันเกิดแล้ว
ไม่ได้พี่น้อง
ใช้หมกเอาไม้บดเลยนะนะตอนนี้
ผักกระแยงน้อยเกิดแล้วผักกระแยงน้อยมันสิหอมเนี่ยมันหอมแบบหอมละมุนหอมกว่าผักกระแยงใหญ่ ใส่แกงเห็ดนี่ก็แซ่บ
มันก็มีแต่มันยังน้อย
มันสิหอม
มันหอยหน้าแม่
ค่อยมักแกงใส่เห็ดนะแซ่บถ้ามันแก่มันก็สิออกกลิ่นอันนั้นแห้งๆแน่นี่แหละพี่น้องจ๋าอาหารเที่ยงวันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้อีกแล้ว แกงใส่อีปูแซ่บๆแล้วพี่น้องบริกินแต่เฮงอะไรค่อย ก็เลยคิดอยากกินแกงหน่อไม้
ที่หมูเนาะ แต่สิบ่หวาน
มื้อนี้ก็สิเป็นอ่าฝีมือยายรวยพี่น้องจ๋าแกงหน่อไม้ปกติสิเป็นยายรุ่นเด้มาใส่ยายรุ่นยายรุ่นบ้านสิเป็นยายรุ่นแกงเพราะ
แกงหน่อไม้ก่อน
ยายรุ่นแกงแซ่บแกงหน่อไม้ขึ้นกับคนถ้าคนแกงบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
เออ
โดยเฉพาะยายลีแกงบ่แซ่บเขาว่า <laughs> เขาว่าคันยายลีแกงแล้วแม่นมีไผอยากโลดคล้ายๆคือตำบักหุ่งแหละผู้ใดเฮ็ดแซ่บก็คือแซ่บผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็บ่แซ่บเด้แท้จริงก็เครื่องปรุงมันก็คือกันเบิดนั่นแหละเนาะ
ตาขึ้นวิ่งบ่ ตาขึ้นวิ่งบ่
อืม
นี่พี่น้องจ๋าเครื่องปรุงมันก็จะมีนี่เอาลงก่อนยายรวย
เห็ดปวกก็มี
วางลงก่อนหมักบวบแล้วก็สิใส่ผักกะแยงน้อยแล้วก็สิใส่เห็ดปวกเห็ดปวกกับเห็ดปวกแต่ปีที่แล้วดอกพี่น้องใส่ตู้ไว้เนาะเอาลงใส่หมกบวบก่อนผักกะแยงต้องใส่น้ำหลัง
เห็ดปวก เอาสิปรุงจังใส่
ตอนใกล้สิป่ง
ใครจะโกงจะใส่ใครยัง
บวบลงไป
ใส่ข้าวเบื่อเข้มข้นหมักบวบลงไป
ใส่เห็ดลงไป
ใส่เห็ดลงไปเห็ดปวกปีที่แล้วจนฮอดขวบเขาเจ้าเอาเห็ดปวกออกพี่น้องเอ๋ยแต่ว่ามันออกบ่ทันหลายไปหาก็บ่ค่อยเห็นดอกมันละมันออกหลายๆจังไป
ยุงมันก็เอาไปเบิดออกละลายก็ดี
ใส่ผงยายิโนโมโตะตามด้วยปลาร้า
อืม
อืมปลาร้าลวกเด้
ลวกแล้วเลย
อุ้ย
แกงหน่อไม้ต้องพอปลาแดกเนาะประเภทตำหุ่งคือกันแกงหน่อไม้ตำหุ่งต้องพอปลาแดกถ้าปลาแดกบ่พอนี่คือบ่แซ่บปลาแดกน้อยเกินไปก็บ่แซ่บเด้มันต้องเข้มข้นปลาร้านั่นเอง
เอาใช่เลยวื่นขึ้นมาโลด
อิหยัง
มันกินปลาแดกนะวะ
แบบเตะดังทวนทวนน่ะนะเนาะ
เออ
กลิ่นมันต้องมาก่อนคันปลาร้าบ่มีรสชาติบ่มีกลิ่นน่ะคือบ่แซ่บ
เอาปลาแดกกินมันจะแซ่บ
ปลาแดกตวงๆเขาว่า
อืม
อ่ะคนดูยายรวยคนแล้วก็จะได้เอาฝาหม้อปิดแป๊บหนึ่งให้มันสุกเนาะแล้วก็จังสิใส่ผักกะแยงลงไปว้าวแกงหน่อไม้สดๆมาเด้อพี่น้องจ๋าถ้าแกงบ้านเฮานี่แกงใส่หลายอย่างแกงใส่หยังก็ได้แกงใส่กุดจีแกงใส่เห็ดแกงใส่หอยแกงใส่กับอุ้ยกระปูก็มีคือบ่เอามาใส่ไปเอามา
เออกระปูโอกี้เอา
ล่างนะบอกกับ
ใส่กระปูลงไปยายรวยลืมใส่กระปู
ลืมใส่กระปูพี่น้อง
นี่แกงหน่อไม้ไม่ต้องใส่กระปูพร้อมพี่น้องจ๋า เนาะกระปูมันก็ยังมันอยู่เด้พี่น้องมันไข่แล้วช่วงนี้นะมันไข่บางตัวก็สิมีลูกแล้ว ว้าวเริ่มหอมแล้วพี่น้องจ๋าอื้อหือ
อือหือ
แกงแบบลาวๆมันต้องเข้มข้นเด้บ่ต้องใส่น้ำลายแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อยานางหลายๆอุ้ยแกงใส่เห็ดปวกสดๆนี่แซ่บพี่น้องเนาะเดี๋ยวเห็ดปวกออกลายจังสิพากันไปหา
อืมชื่อมาทำไม
อื้อหือ
นอนนะ
ว้าวเริ่มพดแล้วอื้อหือกระปูกำลังสุกรอกระปูสุกก่อนพี่น้องจ๋า
นอนกันนี่นอนลงกัน
หอมหอมขนาดยังบ่ทันใส่ผักกะแยงยังหอมป่านนี้ใส่ผักกะแยงลงไปพี่น้อยผักกะแยงน้อย
เออก็แยงน้อย แซ่บ
หอมหอม
พอพอเนาะบัด
อ่าปรุงได้เลยตัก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 หิวข้าวแล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่าตอนนี้มันจะบ่ายโมงแล้วตักใส่ถ้วยใหญ่รถยายรวยกับข้าววันนี้ก็จะนำเสนอเมนูบ้านๆมีต้มหน่อไม้ว้าวปลาจุเทแล้วพี่น้องจ๋า
เต้ก็จะเท่เบิดเลย
อ้อย่าเพราะว่าถ้วยกับถ้วยละถ้วยละหม้อเพราะนั้นหม้อหนึ่งนะพอดีเต็มถ้วยต้มหน่อไม้หนึ่งดอก
บ่เท่เบิดเท่เบิด
กูปักอ้ายดูมันสิกินอยู่เขานะ
กระเจียว มักหุ่งสุกแกงหน่อไม้
ใส่บักนาวน่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมากินกันเด้อ
มันว่ามันอยากแกงหน่อไม้
พี่น้องจ้าได้เวลากินแล้วมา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 
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยง
บาย
สบายดี
แกงหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ป้าลุง
ข้าวน้ำกันนะพี่น้องเด้อแกงเอาไม้
ป๊า ดอาหารคุณแม่นู่น
เอาเหลือไม้นี่ลูก
เราต้องจับบักหุ่งก้อนโลด
เอางะอืม
อย่างอื่นแล้วก็บ่กินดอก
นับจิเอามัน
อ่ะยังมีแห้งกินอยู่บ่คือตาตูบตาโปอีกเหรอโพดโพ
พูดว่าพูดว่าเอา
หลายคนหลายคนบอกว่าเอ้ามื้อนี้คือเห็นคนหน่อยแท้แต่เก่าคือสิเห็นคนหลาย
จะลบซะผมไม้พี่น้อง
บ่ต้องถามถึงพี่น้องถ้าเห็นแสดงว่าอยู่ถ้าบ่เห็นแสดงว่า
บ่อยู่
สลบสไลอยู่บ่สลบสไลจังใดพากันกินตั้งแต่เมื่อวานแลงวานยันฮอดเที่ยงมื้อนี้หั้งก็เลิกเมื่อกี้นี่
มันก็เยอะ
อืมพากันสลบสไลอยู่
โอ้ยมันแดดเนาะพี่น้องเอ้ย
สลบสไลกับขั้นห้องแอร์ใครแล้วบ่
แดด ยังลงบ่ถึงอ่ะ
ไปนอนอบอยู่ในห้อง
มันอยู่ดอก
ไปเบิ่งเอาเด้อลูกเต้าไผลานมัน
เจ้าคอยสีสลบก่อนกันเขาบอก อืม
เจแลกา
เออ เราอยู่ใส่ เรานอนอยู่ในตารางค่ะ
เออแล้ว
ระบาวมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวเราพวกอย่างมา
เอาแสดงว่าเราก็ซ้อมคือกัน
แสดงว่าลืมเนาะลืมเนาะ ก็มาแล้ว
ผัวยายรุ่น เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบอกบอกขายบอกมันเต็มอยู่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแล้วก็เลยออกมานามาเลี้ยงงัวเนาะยายรุ่นก็ตำหูกช่วงนี้บ่เห็นหน้ายายรุ่นก็ยายรุ่นตำหูกค่าเวียกอยู่บ้าน
ท่านว่าขาดเลย
กินข้าวพี่น้องจ๋าแต่ว่าคุณแม่กินข้าวกับมักหุ่งสุก
มกปลาแหลกเนาะ
เอาเนาะหมกปลาแดกแจ่วพริกดิบเนาะคุณแม่
ดอก
กินกับต้มน้ำไม้แล้วก็หนึ่งดอกกระเจียว
กินกับดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวนี่กินกับป่นก็แซ่บได้ป่นปลาทู
เอามาแดกดิบ
เนาะ
หอมปลาแดกดิบเนาะ
อืมบ่ทันมกเลยเนาะ
แต่ว่าเอาไปแกงใส่อย่างอื่นก็แซ่บได้พี่น้องดอกกระเจียวบ่มีมักอยู่
มกแดง
มากินแกงหน่อไม้มื้อนี้พาข้าวพาเดียวก็เต็มว่าคนบ่บ่หลายไปแล้วก็เต็มคือเก่า
อืมพาไปเลย
อย่ามาอย่ามาเอากันลูกเอา
เอาหยับมา
เออให้เราค่ะ
อย่าไปเซ็นมา
ที่ประบุญมาให้ปลารวยสิจังเขา
กินข้าวเที่ยงพี่น้อง อาหารบ้านเฮากินตามฤดูบ่มีสิทธิ์เลือกบ่บ่อยากก็ต้องกินเนาะมีแกงหน่อไม้ก็ต้องกินแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งก็ต้องกินตำบักหุ่ง
เชื่อเนาะน้องเฮียนกันนี่เนาะ
ยามเห็ดออกก็กินเห็ดยามหน่อไม้ออกก็กินแกงหน่อไม้
เอาบ่วงไม่ไม่น้อยไม่ดูแทงจะได้ละ
แซ่บๆพี่น้อง แกงใส่ผักกะแยงน้อย หอม อันนี้ยายรวยเพิ่นแกงใส่เห็ดปวกพร้อมเห็ดปวกแต่ปีที่แล้วใส่ตู้แช่ไว้ จนอ่าแต่ว่ารสชาติมันอาจสิบ่เป๊ะคืออันเฮาเก็บสดๆเนาะความหวานมันก็สิจืดลง ความกรอบก็อาจสิกลายเป็นเหนียวเพิ่ม
เหนียว
บ่แซ่บเท่าเอาของสดเนาะอากาศร้อนร้อนพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ร้อนเอ้าฝนสิตก แต่ว่าตกทางเซโนเมื่อวานนี่ตกแห้งอยู่ทางเซโน แต่ว่าทางเฮาก็บ่ทันตก เมื่อคืนนี่ก็ตกได้ตกทางดงขะยุง
ออกไปหน่อย
เหลือเนี่ยเนี่ยอยู่แล้วคืนนี่
เมื่อกี้เฮ็ดได้มันสิออกไปเลย
ถ้าแบบว่าเขาละความเรื่องอะไรเงี้ย
ตอนเห็นอันนั้นเก่า
ยังเบิ่งเบิ่งกินแต่แย่นะ
ออกคือเขา
เอาแบบนี้แล้วอ่ะเขาปลูกมาเบิ่งหลังเขาเป็นแข่งฝนมา
อากาศร้อนแท้เด็กๆเหรอเฮาไปหาแช่น้ำดีบ่
จะลงคลองว่า
บ่ทำ
บ่มันแดด
ไปเยอะไปแช่น้ำไปไปแช่ใส่เขาอยากไปเล่นน้ำโขงว่ะเมื่อก่อนนะแม่น้องเมยลงไปลากอวนผู้ใดเนี่ยไปนำซะบ่มีไผไป
มุ้ยไปช่องเขา
ไปสองเฒ่าได้ป่าบากหลายบ่มีก็บ่ได้ไป
เราขี่อันมอไซค์ไปเนาะ
ถ้าถ้าถ้าเจ้า
ไปบ่ซัมมื้ออื่นไปเล่นน้ำหึไปหากินตำบักหุ่งแถวอันกลางหาดทรายนะไปตึกป่าพร้อมปิ้งป่าเผาป่าป่าน่ะก็พอได้อยู่
มันฮ้อนโอเค
มื้อนั้นแม่น้องเมยไปได้ถังหนึ่งว่าซั่นแบ่งกันแล้วว่าถังหนึ่ง
มันก็ใส่จกว่า
แบ่งกันไปคนละทางหน่อย
อืมแสดงว่าได้หลายถัง
อืมหกคน
ป่าตัวใหญ่อยู่
คุยทำจะมือ
ง่ายแล้วใครก็หันหันทำไปซิวเนาะ
เงยก็หันแน่
เลยไม่ง่ายเลย
ป่าขึ้นพี่น้องเพราะว่าฝนตกแล้วเขาบอกว่าป่าขึ้นจากมือไปลากอีกนะสนามมืออื่นไปบ่เอาอวนน้อยอะนะมื้อหน้าเอาอวนใหญ่บ่
เมื่อเราหวนเนี่ย
อวนน้อยนะสั่นแล้วบ่มีแฮงลากนะยายลีมาจนว่าสิเป็นไข้ <laughs> อวนเป็นอวนใหญ่ดึงลากว่าสั่นกว่าสิฮอดฟัง ไปบ่ยายลีมื้ออื่น
หวนหวนใหญ่ไปจะดึง
มันใส่คนตั้งหกเจ็ดคน
เขาแม่งไปมื่อน่ะก็นอหกคนเจ็ดคนข้างละสามเหมือนหกคนอืม
ไล่ไล่มือไล่ขางนั่นก็
ระวังเขาเนี่ย
น้ำขึ้นบ่
นั่งขึ้น
อืมแสดงว่าแถวหาดทรายแถวนั้นนะถ่วมมาเจ้าลากแถวบุ่งแล้วเนาะ
มองเขาชิมาเลยเฮาเฮาแว่ในหาดมันได้แว่นั่น
อืมหาดทรายกลางคลองนะ
ยังเหลือน้อยหนึ่งแล้วแต่หยอมมันสิน้อย
เออ
มันถ่วมสิเบิดจ้ะ
พอฝนตกน้ำมันเลยขึ้น
อืมถ่วมสิเบิด
แบบว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้น่ะคิดเห็นอย่างเดียวพี่น้องอยากไปแช่น้ำเนาะถ้าเป็นอันแม่น้ำธรรมชาติแม่น้ำที่แบบ อันนี้มันเย็นเย็นเด้ไปนอนแช่เบิดมือก็ได้
อย่างวะมันบ่
เด็กๆบอกว่ามื้อนั้นน่ะรอท่าเบ้ามีอยากให้พาไปตามหลัง
รวมหมด
บ่มีก็บ่ได้มาเนาะมื้อนั้น
มันไม่ใช่
เพิ่นว่าตั้งแต่ใส่เอ่อตั้งแต่ได้เสื้อชูชีพมานี่
คณะ
บ่เคยพาไปอันเล่นน้ำเลยเพิ่นว่า
เฮือนกับเฮือนละเช้าพันฉันบอก
เพราะฉะนั้นไปบ่ทำมื้ออื่น
ไป
เด็กๆหยุดเรียนหมดแล้วพักเรียนพักเทอมพี่น้องจ๋าก็สิมีเวลาอยู่
เที่ยมชัวไปเที่ยวของ
ไปหากินป่าป่าแม่น้ำโขงแช่น้ำเย็นๆ อากาศร้อนแบบนี้เหมาะอยู่ ฮ้อนหนักสองมื้อแล้วเมื่อวานนี่ก็ฮ้อนหนักเพราะฝนมันสิตกมันเอาฝนเนาะ
ไปมันนำสอนนะย่างบ่ได้นะได้ได้ช่องเถี่ยวละช่องถ้วย แต่ว่ามันสะนะฮะเอาเอาขึ้นมาแล้วเขาใส่เขียวแล้วก็มาเอื้อย
อืมถือน้ำแข็งไปคำเบียกมันเน่าว่ากันยุ่งยากอีก
ก็ว่าจูอันใส่เอาแล้วเฮาก็ล้าง
ชูใส่บ่
ล่างน้ำคลองทำบ่ายมา
ชูใส่บ่
ไปบ่ซิมอนมื้ออื่นนะ
ต้องมีคนไปนั่งใส่ต่าง
ไปว่าซั่นโอเคพ้อกัน
ได้แล้ว
เนาะ
ได้ช่องบาทให้บาทละทางห้ามมันเนี่ยช่องบาทบาทละทางบาทละทางก็จั่วเนาะอู้ค่ะม่วน
บ่าวแล้วทั้ง
บาทละทางทางห้ามบาท
พี่น้องจ๋ามาในบ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็หาแต่แนวอัน
สุกแลม
เอออยากกินแนวเย็นๆแล้วก็นอนแช่น้ำไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
ออกไม่ค่อยสิเข่าได้บาดนี่
ไปสิออกกัน
อืมเอายังไม่ผู้ออก
เออแม่เฒ่านี่แล้วเราอ่ะ
เอา
สิออก